งานเกษตรรุ่งเรืองเมืองสองแควที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะนี้พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่างานเกษตรรุ่งเรืองเมืองสองแควของพิษณุโลกของเรานะจัดระหว่างวันที่
วัน
25 กรกฎาคมถึงวันที่ 8 สิงหาคม เวลา 15 วัน 15 คืนค่ะ และมีนักร้องมามากมายเลยค่ะ จัดอยู่ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกนะคะทุกคน มีเม็กอภิสิทธิ์ รัชโย ปุยแอลกอฮอล์ ทิลลี่เบิร์ด เนชนก ปรางปรางทิพย์ นุกธนดล แอนอรดี จ๊ะนงผณี เล็กพงศธร แพรธนา เต้ยอภิวัน น้ำแข็งทิพวรรณและวงเฮวาแมนค่ะ แล้วมาพบกันได้นะคะ ทุกคนตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคม ถึง 8 สิงหาคม 2568 ระยะเวลาถึง 15 วัน 15 คืน ฝากกดติดตามพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเราด้วยนะคะ พิพิธภัณฑ์ของเราอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อพิชินราชเพียง 500 เมตร และอยู่ห่างจากศาลากลางเพียง 200 เมตรเท่านั้นค่ะ พิพิธภัณฑ์ของเราเปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ปีนี้เราเปิดให้เข้าชมฟรีเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วค่ะ พิพิธภัณฑ์เราตั้งอยู่ที่สี่แยกวัดคูหาสวรรค์หรือสี่แยกที่มีกำแพงเมืองใหญ่ๆ และมีหมวกใบใหญ่อยู่บนกำแพงเมือง ซึ่งเป็นสถานที่แห่งเดียวในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ แล้วพบกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ